สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วง หกโมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ไม่พ้นเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นดีลของคูลิบารีนะครับ ในราคาประมาณ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ แต่ดีลนี้ถูกปฏิเสธไปนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้ล่าสุดนะครับ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าจะยื่นสถิติโลกใหม่นะครับเพื่อขอเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้ให้ได้นะครับ แต่จะเสนอใครอ่ะ เดี๋ยวมีในรายละเอียดของข่าวนะครับสถิติโลกใหม่บวกนักเตะหนึ่งคนนะครับ ผมพูดไม่หมดเนาะ อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะสำหรับข่าวนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของเจดอนซานโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยังคงมีเหมือนเดิม เมื่อวานนี้เนี่ยผมนำเสนอไปให้กับแฟนแมนยูนะครับว่า ตัวของซานโชเริ่มงองแงนะครับ ก็มันก็เป็นนิสัยของวัยรุ่นนะเนาะเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องราวการย้ายทีมของสโมสรใหญ่ๆนะครับ มีเหมือนกันนะครับ มีข่าวของสเปอร์ด้วยนะหนึ่งข่าว เป็นนักเตะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือเปล่า เล่นในลีกจีนนะครับ เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในลีกจีนละนะครับ มูรินโญ่จะเซ็นสัญญาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวของสัญญาของเลโอเนลเมสซี่ที่จะต่อใหม่อ่ะ มีรายละเอียดพิเศษนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้พิเศษนั้นมันคืออะไรนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของสโมสรลิเวอร์พูลกันเลยนะ ผมเอาตามเวลาของข่าวเลย เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ว่าพร้อมที่จะทุ่มสถิติโลกนะครับ ในการเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ในดีลของการเซ็นสัญญาในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลนะครับจะยื่นเงินเงินนะครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านปอนด์บวกกับซาดิโอมาเน่ แลกกับเอ็มบัปเป้นะครับ มูลค่าของเอ็มบัปเป้จริงๆเนี่ย ในทางตลาดนะครับ อยู่ในระดับเกินเกือบสองร้อยล้านปอนด์นะนะครับ ทีนี้เนี่ย ซาดิโอมาเน่ค่าตัวก็ไม่ธรรมดานะ และทีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะเพิ่มเงินสดอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านปอนด์ดีลนี้ฟังหูไว้หูเลยนะครับ เนื่องจากการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยมันทำให้สถานการณ์การเงินของลิเวอร์พูลไม่ดีนะครับ ฉะนั้น ถามว่าลิเวอร์พูลจะยื่นเงินระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านปอนด์บวกกับซาดิโอมาเน่จริงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับ วันนี้เป็นข่าวมาล่าสุดเหมือนกันนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ฟังหูไว้หูสำหรับข่าวที่นำเสนอไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตลาดนักเตะกันบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นดีลที่เริ่มย้ายทีมกันนะครับ ผมเอาแบบสั้นๆเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจากเรื่องราวของลูคัสเอร์นันเดสก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับลูคัสเอร์นันเดสนะครับได้รับข้อเสนอจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนะครับ และตอนนี้เองเนี่ยเจ้าตัวกำลังพิจารณาอนาคตของตัวเองอยู่นะครับ คือเล่นในกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงสนาม แต่ไปกับปารีสเป็นตัวจริง ชัดเจนตามนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสมูเนียนะครับ หลังจากที่ตกเป็นข่าวว่าจะเป็นฟรีเอเย่นต์นะครับ ล่าสุดนะครับเขาเตรียมที่จะไปร่วมทีมนะครับสโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ และก็จะเซ็นสัญญา สี่ ปีนะครับ ก็ยุติบทบาทกับปารีสแซงต์แชร์แมงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็สกายสปอร์ตก็รายงานมาเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับ ล่าสุดนะครับจูดจะไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับ ก็สยบข่าวลือทุกอย่างแบบจบนะครับ ก็ค่าตัวในการย้ายทีมของจูดตกลงกันได้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ จริงๆมันต้องอยู่ใน rate สามสิบ เนาะ แต่เนื่องจากการระบาดของไวรัสโคโรนาค่าตัวนักเตะต้องลดลงตาม step นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แหล่งข่าวมาจาก อี เอส พี เอ็น นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเทนสเตเกนนะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือเปล่า ใช่ไหมที่เล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ก็ล่าสุดในวันนี้นะครับ เขาก็จะย้ายไปร่วมทีมนะครับ ให้กับ สโมสรเอเวอร์ตันนะครับ แบบสัญญาจนจบฤดูกาลนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูฝีมือเนาะเป็นเป็นผู้รักษาประตูที่มีฝีมือนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับ สโมสรเชลซีนะครับ ก็อนุญาตให้มาริโอ ปาซาลิกนะครับ ไปร่วมทีมแอตแลนตาได้นะครับ ในราคาแบบเซ็นถาวร สิบห้า ล้านยูโรนะครับแอตแลนตาก็ official อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิวคูลิบารีกันนะครับ ก็เมื่อช่วงสัก สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ยื่นดิวของคูลิบารีไป ห้าสิบแปด ล้านปอนด์นะครับดิวของคูลิบารีถูกปฏิเสธกลับมาทันทีนะครับ เพราะอะไร เพราะสโมสรนาโปลีต้องการ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลจะต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับ ที่มาก็มาจาก Corriere dello Sport นะครับ เรามาต่อกันที่ดีลที่จบไปแล้วเหมือนกันนะครับแยนแฟร์นันเกนและมิเชลวอมนะครับ ก็ต่อสัญญาระยะสั้นกับสโมสรสเปอร์ไปอีกนิดนึงนะครับ เล่นอีก แปด นัดที่เหลือก็พอแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลีรอยซาเน่กันนะครับซาเน่ในวันนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกยื่นอะไรมาก็ไม่รู้เนาะ ยื่นมา สามสิบหก ล้านปอนด์นะครับ ก็แมนซิตี้ปฏิเสธไปเรียบร้อยนะครับ เพราะมันราคามันน้อยเกินไปนะครับ ก็ซิตี้ยอมให้เป็นฟรีเอเย่นต์เอาตรงๆเลยนะ แต่ถ้าจะเสนอเงินราคาถูกเหมือนดูถูกเขาอะนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมอร์แกนเชเนรินนะครับล่าสุดนะครับก็เข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรนิสนะครับผ่านไปละเดี๋ยวรอ official อย่างเป็นทางการนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจฮาร์ทกันนะครับผมนำเสนอสั้นๆนิดๆเนาะว่าโจฮาร์ทจะออกจากสโมสรเบอร์สลีย์ในวันที่สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับแล้วอาร์เซนอลสนใจโจฮาร์ทอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมจะนำเสนอตามเวลาของข่าวละนะครับเรื่องราวของซานโชในวันนี้นะครับกับแมนยูนะครับก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรอให้สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยลดค่าตัวของซานโชลงมานะครับตามรายงานนะครับว่าหลังจากที่ซานโชเองเนี่ยมีเริ่มจะงองแงเริ่มจะมีพฤติกรรมที่ไม่โอเคนะครับซึ่งผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาแล้วก็โค้ชก็ออกมาพูดในสื่อที่เราทราบกันนะครับล่าสุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อรองราคาให้ดีลของซานโชเหลือแค่หนึ่งร้อยล้านปอนด์แค่นั้นเองนะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะจบยังไงดีลของซานโชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องราวของโมฮัมเหม็ดเอลนีนีโมฮัมเหม็ดเอลนีนีเนี่ยปัจจุบันยืมตัวเล่นอยู่กับเบซิตัสนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาทีนี้เนี่ยสโมสรโอลิมเปียกอสนะครับต้องการจะเซ็นสัญญาถาวรนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็ยินดีนะครับตามรายงานจากสปอร์ตไทม์เนี่ยก็มีการพูดถึงว่าเอลนีนี่เนี่ยมีสัญญาสองปีกับอาร์เซนอลดูแล้วอาร์เซนอลจะก็จะขายให้กับโอลิมเปียกอสนั่นแหละนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับสเปอร์สนใจคิมมินแจ คิมมินแจเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในสโมสรปักกิ่งกวยอันนะครับแล้วก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในลีกจีนคือในลีกจีนเนี่ยเขาให้การยอมรับเลยนะครับว่าเก่งจริงทีนี้ค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนชีเวลกันนะครับวันนี้แบรนแดน โรเจอร์ได้ออกมาบอก ให้กับเบนชีเวลนะครับว่าให้นิ่งเข้าไว้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าแบรนแดน โรเจอร์เนี่ยอดห่วงอนาคตของเบนชีเวลแบ็กซ้ายตัวเก่งไม่ได้นะครับโรเจอร์ได้บอกนะครับว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มันแบบ หักเหเหมือนกันเนาะเสียแฮร์รี่แม็กควายเสียนักเตะดีๆไปหลายคนนะครับล่าสุดก็จะเสียเบนชีเวลนี่แหละนะครับคือโรเจอร์ยอมรับนะครับว่าเชลซีเนี่ยสนใจจริงๆแล้วก็ยื่นข้อเสนอมา ตัวของเบนชีเวลมีสัญญาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งสี่ปีเนี่ยฉะนั้นค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้นะครับสูงแน่นอนไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับเอาตรงๆเลยเนาะโรเจอร์ให้เบนชีเวลเนี่ยรอราคาที่ดีที่สุดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจเรมี่เอ็นกาเคีย ใครดูเด็กคนนี้เล่นนะในเกมที่เวสต์โอ้โห อยากเซ็นมากเลยนะครับเด็กคนนี้เก่งจริงๆนะโอ้โหแบบเล่นดีมากครับล่าสุดนะครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการต่อสัญญากับเอ็นเอ็นคาเกียแต่ว่า ดูเขายื่นค่าเหนื่อยให้สิยื่นให้แค่ ห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเอ็นคาเกียเนี่ยเขาปฏิเสธ ที่จะเซ็นสัญญากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็รอดูกันนะครับมันต้องเงินมากกว่านี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่กันนะครับวันนี้เรื่องราวของคูตินโญ่เนี่ย ต้องลดราคาลงมากกว่าเดิมแล้วนะครับตามรายงานนะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยตั้งใจว่าวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยซึ่งมันเป็นปีงบประมาณของเขาอ่ะผมไม่แน่ใจว่าชัดเจนเป็นยังไงเนาะแต่ในสื่อบอกว่าเป็นปีงบประมาณของเขาที่จะต้องปิดนะครับ ขายคูตินโญ่ไม่ได้ มีผลกระทบต่อตัวเลขของสโมสรทีนี้เนี่ยตามรายงานจากเดโลสปอร์ตนะครับว่า ค่าตัวของคูตินโญ่ต้องลดลงละเหลือเจ็ดสิบล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบสามจุดสองสาม ล้านปอนด์ เชลซี รอเนี่ยรอไอ้ตรงนี้แหละไอ้ลดราคานี่แหละผมเชื่อว่าเชลซีคงจะไม่รอแล้วนะหลังจากนี้เคยต้องกระบวนการต่อไปสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิล มีสามทีมที่สนใจคูตินโญ่แค่นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสัญญาของลิโอเนลเมสซี่กันนะครับสัญญาของเมสซี่ผมพูดสั้นๆเลยเนาะว่า เมสซี่ขอเพิ่มในสัญญาฉบับใหม่ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยในประโยคที่ว่าจะย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาตอนไหนก็ได้เพิ่มเข้าไปนะครับก็ตามนี้นะครับมันเป็นข้อตกลงของเมสซี่เนาะเดี๋ยวรอดูบาร์เซโลนาจะโอเคหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาซูฟาตินะครับอาซูฟาติเนี่ยก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับโดยมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงสามร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์นะครับก็แมนยูคงไม่เซ็นอะนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาตูนะครับอาตูล่าสุดนะครับก็ปฏิเสธ ข้อเสนอจากยูเวนตุสไปเรียบร้อยนะครับผมเอาแค่ปฏิเสธไปเลยเนาะเพราะว่ายูเวนตุสเนี่ย ให้ข้อเสนอรายละเอียดที่ดีมากนะครับแต่ว่าอาตูเองเนี่ยอยากอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสกันนะครับวันนี้เรื่องราวของยูเวนตุสเนี่ยก็ ฟาบิโอซิวานะครับฟาบิโอซิวาเนี่ยก็เป็นนักเตะดาวรุ่งของสโมสรปาโตปอโต้นะครับก็ได้รับความสนใจจากสโมสรยูเวนตุสนะครับทีนี้ค่าตัวในการย้ายทีมเนี่ยยังไม่เปิดเผยสัญญาของซิวาเนี่ย มีอยู่สองปีกับปอโต้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาติโร มาร์ติเนสนะครับก็ล่าสุดเนี่ยสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับก็ยังไม่ขายให้กับบาร์เซโลนานะครับล่าสุดเนี่ยลาติโรก็ยิงสองประตูในเกมที่เอาชนะซามโดเรียได้เมื่อเย็นวันอาทิตย์นะครับค่าตัวก็จะเพิ่มไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เก่งมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับผมเป็นประเด็นที่ผมต้องพูดเนาะ ดีลของคริส สมอลลิงเนี่ยโรม่าชะลอแล้วนะครับก็เพราะว่าการต่อรองค่าตัวไม่โอเคกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซิส ซานเชสกันนะครับเรื่องราวของอเล็กซิสในวันนี้เนี่ยก็กลายเป็นโรนทองคำโรนัลโดนะครับก็ต้องการที่จะช่วยเหลืออเล็กซิสนะครับโดยการยืมอเล็กซิสไปเล่นให้กับสโมสรเรียลบายาโดลิดนะครับแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยต้องคุยกันใหม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันนะครับก็วันนี้สื่อต่างประเทศเนี่ย ชูนะครับว่าดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยสมควรที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วนะครับแล้วก็พ่วงเรื่องราวของอ่าคริสอ่าคริสเวเดอร์นะครับคริสเวเดอร์เนี่ยก็มีรอยยิ้มนะครับเพราะว่า official อย่างเป็นทางการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเล่นจนจบฤดูกาลนะครับแล้วก็ในเกมที่เจอกับแมนยูในเย็นวันพุธนี้เนี่ยดีนเฮนเดอร์สันก็จะลงสนามไม่ได้นะครับแต่คริสไวเดอร์เนี่ย happy มากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมซุตโอซิลกันนะครับล่าสุดก็จะย้ายไปร่วมทัพของสโมสรเฟเนบาเช่นะครับก็เดี๋ยวเราดูข้อเสนออย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนาโชมอนเรียลนะครับหลังจากที่ย้ายไปร่วมทีมสโมสรเรอัลโซซิแดดนะครับล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ happy มากเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ย้ายออกจากอาร์เซนอลนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของจอห์นสบานนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงดีลของทิโมเวอร์เนอร์นะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เซ็นสัญญากับทิโมเวอร์เนอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือทำให้สามประสานแนวรุกเนี่ยยังคงเล่นกันเหมือนเดิมได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องผิดใจกันนะครับการมีผู้เล่นคนใหม่มาแทรกในสามประสานแนวรุกเนี่ยมันบางทีเนาะมันทำให้เหมือนกับว่ายังไงอะ มันอาจจะมีการผิดใจกันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจอห์นสปานเองเนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของเขานะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับก็น่าตื่นเต้นมากโดยเฉพาะดีลของคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ เงินสดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจะทุ่มจริงเหรอบวกกับซาดิโอมาเน่นะ ทีนี้เนี่ยประเด็นของมาเน่เนี่ย การไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยผมเชื่อว่ามาเน่นะครับ จะเลือกเงินเดือนได้สูงมากๆเลยและมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้แน่นอนว่านักเตะระดับโลกต้องการค่าเหนื่อยระดับสูงนั่นเองนะครับเผลอๆมาเน่อาจจะได้ได้กับลิเวอร์พูลประมาณไม่เกิน สองแสน น่ะ ไปอยู่กับปารีสอาจจะได้สัก สี่แสน ห้าแสน ก็ได้เพิ่มอีกสองเท่าตัวเชื่อว่านะครับมาเน่เนี่ยอาจจะเลือกก็ได้นะครับอันนี้ข่าวของคิเลียน เอ็มบัปเป้ต้องฟังหูไว้หูผมย้ำอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ